อ่ะสวัสดี หกพันห้าร้อย คนดูใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ค่ะขอ หนึ่งหมื่น คนนะคะไลฟ์นี้ ไลฟ์นี้ขอ หนึ่งหมื่น คนนะคะรัฐบาลไทยตัวเน้นตัวสุดท้ายนะคะ รัฐบาลไทยตัวเน้นตัวสุดท้ายขอ หนึ่งหมื่น คนนะคะ เสียดายอะ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะรัฐบาลไทยนะคะ รัฐบาลไทยตัวเน้นนะคะ รัฐบาลไทยตัวเน้น อ่ะไปเปิดเอาผาด ที่เอาผาดจะมี เอ่อ ที่เอาผาดจะมี หลังเอาผาดตรงที่เก็บรองเท้าจะมีกล่องธูป เอากล่องธูปมา อืม สวัสดีค่ะ แปดพันสามร้อย คนดูใครเข้ามาแล้วช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะคะไลฟ์นี้หนึ่งขอคนดูแค่ หนึ่งหมื่น คนนะคะ ขอแค่หมื่นคนพอนะคะรัฐบาลไทยตัวเน้น สวัสดี เก้าพันหนึ่งร้อย คนดูค่ะ สวัสดี เก้าพันสองร้อย คนดูค่ะ เก้าพันหกร้อย คนดูใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์เพิ่งอาบน้ำเสร็จขออนุญาตทาครีมนิดนึงนะคะ แก้วอยู่ไหน เก้าพันแปดร้อย คนดูแล้วใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ โอเชียนเลยเหรอ อีดอก โหดร้ายมากได้แหละแต่โหดร้าย สำหรับกูอะ สวัสดี หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อย คนดูใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะเราจะเดินทางกันมาที่รัฐบาลไทยตัวเน้น ตัวสุดท้ายนะคะเราเน้นไปแล้วสองตัวตามที่ทุกคนได้ดูได้รู้ได้เห็นกันไปคือเราเน้นไปแล้วสองตัว ปิดแอร์ให้บอสสักแป๊บก็ได้ ขอก่อนขอทำงานแป๊บเดียว ขอปิดแอร์แป๊บหนึ่งเนาะ แม่ ขอปิดแอร์แป๊บหนึ่ง สวัสดี หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อย คนดูค่ะใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ ขออนุญาตจุดขอปู่ก่อนนะคะเพราะว่าเราจะทำการ ให้ตัวเน้นตัวสุดท้ายนะคะ อามเอากระดาษกับปากกามา สวัสดี หนึ่งหมื่นสองร้อย คนดูค่ะ ขอปากกาปากกาด่วนเลย เอาอันนั้นมา ความหลังมา เราจะมาสรุปรัฐบาลไทยกันแล้ว วันนี้หวยออกวันที่สองเนาะ
สองค่ะ
สอง สวัสดีค่ะลูกค้าใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ อีกใบอยู่ไหนใบที่เขียนแล้ว ตัวเน้น
สีนั้นหรือเปล่าคะ
สวัสดีค่ะใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ต่อมเสือกทำงาน <laughs> ต่อมเสือกอียางทำงานแล้ว
ใจอ่ะ กล่องไปโดน
รับบทนางนางบุญใจบุญสุนทาน สตอชัดๆสวัสดี หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อย คนดูนะคะ หนึ่งหมื่นหกพันหนึ่งร้อย คนดู เรากำลังจะเดินทางไปที่รัฐบาลไทย ซึ่ง เลขธูปปู่ หนึ่งจะทำการจุดในวันที่หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะยังไม่ได้ทำการจุดที่มีคือของปลอมแต่วันนี้หนึ่งจะไลฟ์สดรัฐบาลไทยให้ตัวเน้นตัวสุดท้าย งวดนี้ ขออนุญาตเน้นเลขของตัวเอง เน้นเลขของตัวเองแล้วกันนะคะ ปู่ให้เรามาเจ็ดงวดติดแล้ว งวดนี้จะเป็นงวดที่แปด งวดนี้สีนำโชคของเราคือสีเขียว งวดนี้สีนำโชคของเราคือสีเขียวค่ะ สีเขียวพารวย สีเขียวเหนี่ยวทรัพย์ สีเขียวรับทรัพย์ สีเขียวเป็นสีปังของเรามากๆ กำลังไลฟ์สด ไม่ใช่พี่อันนี้ทักมา สวัสดี หนึ่งหมื่นแปดพัน คนดูค่ะ สวัสดี หนึ่งหมื่นแปดพัน คนดู ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแอดมินเช็คให้หน่อย
ตอนนี้เจ็ดพันแชร์ค่ะ
ฮะ
เจ็ดพันแชร์
โอเค อ่ะสวัสดี หนึ่งหมื่นแปดพัน สวัสดี หนึ่งหมื่นแปดพันหกร้อย คนดู ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย นะคะใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย เอ่อเราจะเดินหนึ่งให้ตัวเน้นไปแล้วสองหาง ตัวนี้จะเป็นตัวที่สามตัวสุดท้าย หนึ่งจะบอกคุณว่า งวดนี้สีเขียวพารวย วันอาทิตย์วันแข็งของหนึ่ง งวดที่แปดเป็นเลขมงคลของหนึ่ง และสีเขียวเป็นสีนำโชคของหนึ่ง ปีงวดนี้หนึ่งค่อนข้างมีความมั่นใจมากว่า รัฐบาลไทย ปังแน่ เรากรีดกันมาแล้วเจ็ดงวดติดกูว่าแล้วไง
อย่าว่าแม่
เรากรีดกันมาแล้วเจ็ดงวดติดเราจะก้าวเข้าสู่งวดที่แปดรัฐบาลไทยปีนี้ มีเจ็ดงวดแล้วเข้ามาแล้วทั้งเจ็ดงวด ปังไม่ปังถามลูกเพจเอาค่ะ สุดไม่สุดถามลูกเพจได้ค่ะ คนอย่างหนึ่งไม่มีคำว่าไม่สุดค่ะสุดจริงค่ะ อ้าว สุดจริง
จริงเหรอ
อาม สวัสดี สองหมื่น คนดูนะคะวันนี้หน่อยแม่สุดปังยินดีกับคนที่ถูกด้วยเสียดาย เสียดายอะไรรู้ไหมเสียดายลาวพัฒนา ให้ศูนย์หนึ่งสามมาศูนย์หนึ่งแปดดกทอง ช่างมัน วันนี้ฮานอยเราปังจบ ปังปุริเย่
เอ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 
สวัสดี สองหมื่นสี่ร้อย คนดูใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะคะเรากำลังหนึ่งกำลังจะให้ฮารัฐบาลไทยงวดประจำวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะสองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะหนึ่งให้ตัวเน้นไปแล้วสองตัวรอบนี้จะเป็นใบสรุปเลยนะคะลูกค้าว่าหนึ่งให้อะไร ว่าหนึ่งให้อะไรเลขธูปปู่จะจุด คืนก่อนวันหวยออกนั่นคือวันที่หนึ่งพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่งวดนี้หวยออกวันที่หนึ่งไอ้วันที่สองเราก็จะจุดวันที่หนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นเลขที่เห็นปล่อยออกไปนั่นคือเลขปลอมทั้งหมดเลย นั่นคือเลขปลอม ทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นนะคะเราจะเริ่มแล้วค่ะลูกค้า แป๊บหนึ่งนะหนึ่งกำลังจุดธูปขอปู่ต้องรอธูปหมดก่อนนะคะ ถึงจะให้ได้ ไปเยอะนะอามปิดประตู ให้สนิท ถ้าจะเปิดก็ เปิดออกแมงมันเข้าอ่ะเปิดแล้วอ่ะ โทรศัพท์ใครสั่นมึงเหรอ อ่ะสวัสดี สองหมื่นหนึ่งพันสองร้อย คนดูใครยังไม่รู้ว่าตัวเน้นคืออะไรเดี๋ยวให้ดูก่อนตัวเน้นมีสามหางนะคะเดี๋ยวให้ดูสองหางก่อนในขณะที่รอตัวฟันอีกหนึ่งหางอามเอาออก ในขณะที่รอตัวฟันอีกหนึ่งหางเดี๋ยวให้สองหางนี้ก่อน อันนี้ตัวเน้นหางแรกลูกค้าขาเน้นที่สุดคือตัวนี้ใครไม่มีที่ซื้อที่แทง ใครไม่มีที่ซื้อที่แทง ฝากบ้านที่หนึ่งปักหมุดด้วย สองหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย คนดูใครเข้ามาแล้วฝากกดเข้าไปลิงก์ที่ปักหมุดแล้วกดเพิ่มเพื่อนให้หนึ่งหน่อย สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย คนดูใครเข้ามาแล้วฝากกดเข้าไปลิงก์ที่ปักหมุดแล้วกดเพิ่มเพื่อนให้หนึ่งหน่อย อยู่กัน สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย คนดูหนึ่งขอสัก ห้าพัน คนพอแม่ ขอ ห้าพัน คนพอกดเข้าไปลิงก์ที่ปักหมุดแล้วกดเพิ่มเพื่อนให้หนึ่งหน่อยค่ะ รัฐบาลไทยถล่มบ้านนี้กันค่ะ กูว่าแล้ว สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย คนดูใครเข้ามาแล้วฝากกดเข้าไปลิงก์ที่ปักหมุดแล้วกดเพิ่มเพื่อนให้หนึ่งหน่อยค่ะ สองหมื่นสองพัน คนดูใครเข้ามาแล้วฝากกดเข้าไปลิงก์ที่ปักหมุดแล้วกดเพิ่มเพื่อนให้หนึ่งหน่อยค่ะ นี่คือตัวเน้นตัวแรกของหนึ่ง ตัวเน้นตัวแรกนะคะ หนึ่งจะมีรัฐบาลไทยตัวเน้นสามตัว ซึ่งหนึ่งจะบอกว่าสามหางนี้ไม่ได้เยอะ นะคะถ้าใครมองว่ารัฐบาลไทยที่หนึ่งให้มันเยอะไม่ต้องตามเพราะหนึ่งให้แค่นี้ค่ะมีเลขที่หนึ่งให้กับเลขธูปปู่แค่นั้นเลย ลูกค้าขา สองหมื่นสองพัน คนดู ฝากกดลิงก์ที่ปักหมุดแล้วกดเพิ่มเพื่อนให้หนึ่งหน่อยหนึ่งขอแค่ ห้าพัน คนใน สองหมื่นสองพัน สองหมื่นสองพัน หนึ่งขอแค่ ห้าพัน คนจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดแล้วกดเพิ่มเพื่อนให้หนึ่งหน่อยค่ะ หนึ่งจะให้อันนี้เป็นตัวที่หนึ่งนะคะเป็นตัวแรก อันนี้เป็นตัวแรกนะลูกค้าอันนี้เป็นตัวแรกนะคะที่หนึ่งเน้นเป็นตัวที่ชอบที่สุดในงวดนี้ค่ะ งวดนี้ชอบตัวนี้มากที่สุดค่ะ มากที่สุด ลูกค้าไม่ช่วยกันกดจริงเหรอ สองหมื่นสองพันสองร้อย คนดูหนึ่งขอ ห้าพัน คนค่ะกดลิงก์ที่ปักหมุดแล้วกดเพิ่มเพื่อนถ้าลูกค้าไม่กดหนึ่งไม่ให้นะคะบอกก่อนไม่ให้จริงๆไม่ให้คือไม่ให้เลยอะ ไม่ให้คือไม่ให้เลยนะคะ ตัวเน้นหนึ่งจะมีสองหางในงวดนี้งวดนี้มีสามหางนะคะแต่หนึ่งปล่อยไปแล้วสองหาง ปล่อยไปแล้วสองตัวนี้นะคะปล่อยไปแล้วสองตัวนี้ลูกค้าใครเข้ามาแล้วอยากได้ตัวเน้นตัวที่สามฝากจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดแล้วกดเพิ่มเพื่อนค่ะ ใครอยากได้ตัวเน้นตัวที่สามฝากจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดแล้วกดเพิ่มเพื่อนใครยังไม่ได้ซื้อยังไม่ได้แทงรีบเลยนะคะงวดนี้ขออนุญาตเน้นเลขตัวเองค่ะ เน้นตัวเน้นสามหางที่หนึ่งจะให้ก็พอ หนึ่งจะให้ตัวเน้นสามหางเล่นแค่สามหางที่หนึ่งให้ก็พอ นะคะ ลูกค้าขาใครจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดแล้วนะคะพิมพ์จิ้มแล้วขึ้นมาให้หนึ่งหน่อย ใครจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดแล้วพิมพ์จิ้มแล้วขึ้นมาให้หนึ่งหน่อยหนึ่งขอห้าพันคนลูกค้า หนึ่งขอห้าพันคนค่ะ ฝากจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดแล้วกดเพิ่มเพื่อนค่ะลูกค้าไม่จิ้มหนึ่งไม่ให้นะคะรัฐบาลไทยตัวเน้นไม่ให้นะคะ ลูกค้าอย่าให้หนึ่งใจร้ายนะ ลูกค้าขาคุณเข้ามาดูคุณทำตามที่หนึ่งบอกคุณได้เลขหนึ่งกว่าจะได้เลขมาให้คุณหนึ่งใช้หนึ่งใช้หนึ่งยากกว่าคุณอีกอะแต่ถ้าคุณทำไม่ได้ไม่เป็นไรค่ะหนึ่งไม่ว่ากัน หนึ่งไม่ให้ก็ได้เก็บไว้ก่อน ไม่ซีเรียสค่ะ เอาไว้ไปลงใกล้ๆหวยออกให้ลูกให้ให้สมาชิกในกลุ่ม V ซื้อก็ได้ หนึ่งให้เวลาแค่หนึ่งนาทีค่ะลูกค้า ใครไม่มีที่ซื้อที่แทงฝากจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดนะคะ รัฐบาลไทยงวดประจำวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ขออนุญาตฟันวิ่งรูดที่ศูนย์ค่ะ สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ฟันวิ่งรูดที่ศูนย์ค่ะ ฟันวิ่งรูดที่ศูนย์ค่ะ ฟันศูนย์ลูกค้า งวดนี้ขอฟันศูนย์ค่ะ งวดนี้ขอฟันศูนย์ค่ะลูกค้าขาใครอยากได้ตัวเน้นหางสุดท้าย สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อย คนดูลูกค้าขาเข้ามาแล้วลูกค้าจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดแล้วกดเพิ่มเพื่อนคนละหนึ่งครั้งลูกค้าง่ายมากลูกค้าได้เลขเลย ลูกค้าได้เลขเลยง่ายมากค่ะหนึ่งกว่าจะทำเลขมาให้คุณได้ยากกว่าเยอะเลยยากกว่าคุณเยอะเลย นะคะ ยากกว่าคุณเยอะเลย ใครเข้ามาแล้วฝากจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดแล้วกดเพิ่มเพื่อนค่ะตัวเน้นตัวสุดท้ายหนึ่งกำลังจะปล่อยแล้วค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ช่วยกันกดหนึ่งก็ผ่านเลยนะคะ หนึ่งก็ไม่ให้นะหนึ่งลงแค่ในกลุ่มอย่างเดียวก็ได้ หนึ่งก็ลงแค่ในกลุ่มอย่างเดียวก็ได้นะคะ สวัสดี สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย คนดูหนึ่งขออามจับเวลาให้บอสหนึ่งนาทีถ้าไม่กดหนึ่งบอสก็จะไม่ให้เก็บไว้ก่อน ไปปล่อยใกล้ๆหวยออกก็ได้ คนดูสองหมื่นกว่าคนอะคนกดแม่ง ยังไม่ถึงห้าพันคนเลยไม่ถึงครึ่งเลยอะ คนกดยังไม่ถึงครึ่งเลยอะ
หนึ่งนาทีค่ะ
จับเวลาหนึ่งนาทีเออ ลูกค้าเอ้ยคนดูสองหมื่นหนึ่งพันสามร้อยคนเมื่อกี้สองหมื่นสองคนกดยังไม่ถึงครึ่งเลยค่ะแค่กดลิงก์ที่ปักหมุดแล้วกดเพิ่มเพื่อนยังไม่ถึงครึ่งเลยค่ะ ยังไม่ถึงครึ่งเลยแม่ หนูยากกว่าแม่อีก กว่าหนูจะได้เลขมาให้ หนึ่งนาทียัง ยัง ใครเข้ามาแล้วไม่มีที่ซื้อที่แทงฝากบ้านที่ปักหมุดด้วยนะคะลูกค้าขาบ้านเจริญทรัพย์นะคะใครไม่มีที่ซื้อที่แทงฝากบ้านที่ปักหมุดด้วยนะคะบ้านเจริญทรัพย์ค่ะ บ้านเจริญทรัพย์ไม่มีที่ซื้อที่แทงฝากที่บ้านที่ปักหมุดด้วย ไม่มีที่ซื้อที่แทงฝากบ้านที่ปักหมุดด้วยนะคะบ้านเจริญทรัพย์นะคะจ่ายบาทละเก้าสิบห้า
หนึ่งนาทีแล้วค่ะ
ลูกค้าไม่ช่วยกันกด ลูกค้าใจร้ายมาก ไม่ช่วยกันกด ไม่เป็นไร